ครับสบายดีสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ยามมื้อแลงครับ มาใส่ มุ้งดักกุ้ง ใส่ประมาณสี่โมงนะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งครับใส่สี่โมงเดี๋ยวนี้ก็ สี่หกโมงแล้วครับ ประมาณสี่โมงห้าโมงหกโมงสองชั่วโมงครับ สิมานบ่มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาติดตามกันเบิ่งเด้อ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องวิถีคนพลัดถิ่นเนี่ยพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งนำกันบรรยากาศ คลองนี่แหละ แม่นเลยเหรอบ่ อะ
เอาอยู่นี่นะ
นี่มาเอานำกันพี่ก่อน กลับไปใช่ไหม นี่เสีย
ล้างล้างสุดท้ายวะนี่
เออล้างแรกมาพี่น้อง สองชั่วโมง
สองชั่วโมงวะนี่
เออ
เก็บกูเลยได้นี่
กูเลย เป็นแนวไหนดี
มาเด้อ
เฮ้ย
โอ้ย
โดดดองเลย มาอยู่บ่
เหยื่อบริมัด
เหยื่อมันหลุดแล้ว
ลงลม
เหยื่อมันหลุดแล้ว
ได้อยู่
เหยื่อมันหลุด เหยื่อหลุด ใช้ถุง โอ้ยสิบตัวสิพอก่อยอยู่บ่ บ่เอาเอาเอาก่อน
โห เห็น ได้เยอะ
เหยื่อมันบ่ทันละลายเหยื่อเม็ดใหญ่น่ะ
เนื้อไม่ใหญ่ว่าแล้วนะ
ก็ไปซื้อไอ้อาหารปลาดุกมาผสมเหยื่อเบ็ดค่อยค่อยเลยมีได้ไปซื้อเหยื่อเม็ดน้อยนะ
อืม
ใช่ใช่มาใส่ก็ได้ เป็นได้ได เดี๋ยวนะป่า นี่นี่นี่ <laughs> สองชั่วโมง เกินไปแล้วสิได้กินอยู่มัน
ว่างอันว่างมาใส่กับแก้วนั่นได้อยู่ว่าหั่นบ่
ค่อยเชื่อไว้ข้างคืน
นั่นได้จังว่าได้อยู่บ่
ได้อยู่
ฮะ
ปลากระเดิดก็เอาป่ะ
ถ้าจะกินก็เอาเลยเด้อ
ฮะ
เอาเลย
นี่พี่น้อง
ตัวนี้เหยื่อมันรุดมันก็เลยบ่ได้หลายเหยื่อมันฟูเนาะตัวนี้มันก็หลายอยู่อ้าว มันก็เต็กกัน
ก็ยากนั้น
เก็บเอา
ใครจะกินปลากระเดิด
เก็บเอาก่อน
สว่างบ่
กินได้คันมันผักนัวนะ
ผมเลยแต่ว่าก้อยกิน
ก้อยกินกับผักกันอันนั้นกิน ก้อยกินแซ่บเด้ผักนะ
เออ
เทไปได้น่ะ เอามาไว้
ปลากระเดือดออก
แกหัวอาหารออกมานำมาหน่อย โอ้ยมัดบ่ดี
มันพอดีนะผม จะเต้า
น่ะ
จะเต้านะมัน
อืม
นี่ครับ ปลา
มันต้องเอาอ้ออันนั้นคันหัวอาหารอ้อละ
บ่ยังเลย
หยั่งหยั่งอยู่ว่ะ
เอ๊ะ
อีหยังเดี๋ยวนี้
ตัวน้อยๆกับปักเก็บเถอะ
ทิมแล้วบ่อ่าน
หยิบแล้วเดี๋ยวไว้ยัง
ทิม เอาแต่ผ่ามันน่ะ
โห แนมหากุ้งก็บ่เห็น
<laughs> เห็นแต่กู้
ทิ่มหัวกุ้งเห็นแล้วกุ้ง
ไป ไปหาตัวใหม่
ไป
จะล้างใหม่อีก
มันจะเกินเลเวลแล้วนะ
โอ้เกือบรุดพี่น้อง ว่าอะไร จะแย่ เอ้า
เอาซ้ำซะเด้อ นั่นดิ นั่นดินะมันก็เข่าซ้ำนั่นแหละเลยว่า
ตัวนี้มันอยู่เว้ย ตัวนี้มันอยู่เว้ย
ตัวนี้เอาเอาเด็บ่
ฮะ
เอาแล้วนี่
นี่ไซส์เลย บ่เห็นเนาะเอามาดู
มาดิ
เอา
เด้นะ
ต้องไปถ่ายทางคุณต่อมันย้อนแสง ตัวนี้มันอยู่ตัวนี้เนี่ยมันรุด
มา
นี่ก็ไปละ พอได้อยู่ตัวนี้เออ
นั่นดิ
สองชั่วโมง เหงื่อมันเม็ดลงเลยนะมันละลายมันฟู เอาบ่ได้มีอยู่บ่
สามล้าง
ใครใส่เจ้าตัวนี้
ไป
ตัวนี้
คอยนี่ใส่
เอา
ตบ นู่นนู่น
คือสิใส่ที่ใส่อันนั้นคือว่าสลับกันอยู่ พอแล้ว
อืม
ไป ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคอยู่ สิบเจ็ดอัน เดี๋ยวไปทาเบิ่งตอนท้ายๆก็ได้พี่น้องสิบเจ็ดอันมันใส่เวลาโดน เดี๋ยวทาเบิ่งผลงานตอนท้ายๆพุ่นละ ได้บ่หลายปานใด เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานตอนท้ายๆว่าสิได้หลายปานใดทั้งเบิดสิบเจ็ดอันเนี่ย
สองหลังสุดท้าย
เลยยังอีกอันหนึงอยู่พุ่น ไปได้สิแขก
โอ้ยมันมันอยู่มันอยู่พี่น้อง
เนี่ยหากุ้งก็บ่เห็นมันมืด มืดแล้ว เอ้ามันขับไป
นี่มันอยู่นี่มันอยู่มันคือเก่า
เออตัวนี้ก็ได้
มันคือเก่าพี่น้อง
กุ้งอยู่ในที่บ่ได้อยู่
เฮ้ยอะไรวะตกนะ
ไป ล้างสุดท้ายแล้ว
ล้างหูล้างหูป้าบ่
ไป
เอาขึ้นไปเลยบ่
เอาขึ้นเบิดเลยไปไปครับ ฟ้าไปยังอีก
เต็มคุ โอ้ทีนี้บ่ได้บ่ได้ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ได้อยู่มันอีกแล้วพี่น้อง มันอีกแล้วนี่มันอีกแล้วนี่ เอาเนาะเลย
อืมกุ้งเต้นนะ
ใช่ กุ้งเต้นเนี่ย
<laughs> กำลังกินเลย เต้นด้วยทอดด้วยนะ
ใช่ กินสดๆเลยนะ อร่อยนะ
หวาน ก็บีบมะนาวใส่พริกใส่ผักหน่อย
เห็ดด้วยเห็ดด้วยกัน
เบิดแล้ว
ยังตระติ
เบิดละ
ถูกบ่
อะไร
ยังถูกบ่
ยังอีกหนึ่งไว้นะ
เบิดแล้วบ่เต้า
ยังลังหนึ่งได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เบิดแล้ว
อืม
สิบหกเออ
สิบหกนี้ สิบหกอัน
เอามานี่มาเบิ่งผลงาน โอ้โอ้โอ้ไปแล้ว พอก้อยอยู่
โอ้ได้หลายเลยพี่น้อง